ใครของไม่ได้เงินสดเลยได้แต่เงินโอน ไม่มีใครพกเงินสดเลยเดี๋ยวนี้
หมอพร้อมเราใช้อยู่แล้วเนาะเพราะเริ่มมีเรื่องวัคซีนเกิดขึ้น ทุกคนก็ต้องลงทะเบียน คือพี่ใช้แอปเยอะนะ แอปประกันสังคมก็ใช้ค่าไฟพี่ก็ใช้ อันนี้ยอมรับว่าตอบโจทย์นะ
คือปกติเราไปโรงพยาบาลน่ะเราจะต้องไปยื่นสิทธิ์ที่โรงพยาบาล ถ้าเราใช้ผ่านแอปเขาอะตอนแรกก่อนที่เราไปโรงพยาบาล เราไม่ต้องไปต่อแถวยื่นสิทธิ์ที่นั่น แอปเป๋าตังค์เนี่ยมีใช้บ่อยหน่อยก็คืออ่าพี่ก็ใช้ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเลย
แต่ก่อนมันก็จะยุ่งยากกว่า เดี๋ยวนี้เราก็มีข้อมูลส่วนต่างๆเงี้ยเราก็ส่งผ่านพวกอีเมลพวกอะไรอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยเขาก็จะตอบกลับมา ง่ายขึ้นค่ะมันเหมือนมันแบบประหยัดเวลาอะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จุดที่เปลี่ยนแรงที่สุดเนี่ยนะคะคือสถานการณ์โควิด ที่ภาครัฐเผชิญในช่วงสถานการณ์นั้นเองค่ะเรามองว่าเป็นวิกฤต แต่ในภายใต้วิกฤตเนี่ยกลายเป็นโอกาสไปด้วยเนื่องจากว่าเป็นตัวเร่งเลยค่ะที่ภาครัฐจะต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วเพราะเราไม่สามารถที่จะให้บริการหน้างานได้ประชาชนไม่สามารถเดินทางมาที่หน้างานได้ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงการบริการเนี่ยค่ะต้องเอามิติของการบริการที่เอาเทคโนโลยีให้บริการผ่านระบบออนไลน์มี e-service อันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดนะคะที่ทำให้ผลักดันให้ภาครัฐก้าวได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภาครัฐจะไม่ปรับตัวแนวการทำงานจากเดิมที่ทำบนกระดาษเนี่ยค่ะจะต้องย้ายการบริการหรืองานต่างๆมาเท่าทันกับเทคโนโลยีโดยการให้การบริการผ่านมือถือซึ่งประชาชนคุ้นชินมากที่สุดอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่จะต้องทำให้เกิดการพัฒนาระบบงานของภาครัฐให้ไปสู่ระบบดิจิทัลนะคะ
ก่อนโควิดเราเริ่มทำ GovTech กับ Civic Tech มาสักพักหนึ่ง ตอนนั้นเราตั้งชื่อว่า Government Procurement Transformation จี พี ที เนี่ย GovTech ในเมืองไทยเกิดขึ้นมานานแล้วยังเกิดขึ้นมานานแล้วครับประมาณ ห้าหก ปีแล้ว หลังการที่เราพัฒนา Startup Thailand ขึ้นมา sector หนึ่งที่เราหวังว่าจะให้เกิดก็คือพวกตัว GovTech Civic Tech แล้ว EdTech พยายามที่จะ identify อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลออกมาประมาณ หกเจ็ด สาขานะครับ มีตั้งแต่ความมั่นคง มีเรื่องของประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมด้วยเนี่ยว่ามันจะมี vendor ภาคเอกชนที่ให้บริการหน่วยงานราชการ GovTech เนี่ยมันมีพัฒนาการมาสักพักแล้วนะครับในในวงการนักลงทุนแล้วก็ startup โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอเมริกาเนี่ย GovTech ก็จะพูดถึงการที่มี startup ที่ให้บริการหน่วยงานราชการ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในระดับท้องถิ่น จนถึงในระดับ Federal State แล้วก็มีนักลงทุนที่เน้นให้การลงทุน สนับสนุน startup ที่ทำการบริการสาธารณะพวกนี้เป็นล่ำเป็นสันเลย GovTech ของสิงคโปร์ก็จะเป็นการที่เน้นเรื่อง Digital Transformation ในหน่วยงานราชการ แล้วก็มีการพัฒนานะครับการให้ทุน startup เช่นกัน โดยเน้นเรื่องของการทำแพลตฟอร์มในการให้บริการราชการ ในหน่วยงานต่างๆ ที่ประชาชนมีส่วนร่วม
ถ้าเราทำงานไปนะคะโดยที่ไม่ได้ดูความต้องการบางทีก็เหมือนทำไปแล้วเสียเปล่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่ลงไปเหมือนพัฒนาอะไรมาเยอะแยะเลยค่ะอย่างเช่นระบบ e-service แต่ถ้าประชาชนไม่มาใช้งานเนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นและเมื่อถามต่อว่าทำไมไม่ใช้งานอ่าก็เพราะใช้ยาก ระบบไม่รู้สึกไม่ friendly ถ้าใช้ภาษาเทคนิคนะคะมันยากมากเกินไปก็เลยไม่ใช้เพราะฉะนั้นประเด็นที่ให้ประชาชนหรือผู้รับบริการเนี่ยค่ะมาช่วยออกแบบโดยตรงเลยเนี่ยจะเป็นการตอบโจทย์และเกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ภาพที่เรามองไปในอนาคตที่อยากจะเห็นคือคำว่ารัฐที่ล้ำหน้าคำว่ารัฐที่ล้ำหน้าเนี่ยค่ะก็แปลว่ารัฐที่เอาดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆมาใช้อย่างเหมาะสมเพื่อการบริการประชาชนที่รวดเร็วรวมทั้งการเอานวัตกรรมเข้ามาใช้ในการปรับปรุงงานให้เปลี่ยนแปลงอย่างหน้ามือเป็นหลังมือค่ะอันนี้คือภาพที่เราอยากจะเห็น
ใช่มีแบบไม่ยืนยันอย่างเงี้ยแบบสแกนปุ๊บแล้วก็เดินออกอย่างเงี้ยแต่เราก็ดูไม่รู้หรอกอันไหนปลอมไหนไม่ปลอมอ่ะพอยอดมันไอ้นั่นเยอะๆอ่ะมันก็จะแบบไม่ไม่ดังตลอดอ่ะ
อย่างแอปหมอพร้อมอะค่ะ ก็คือโหลดไว้แต่ก็ ค้างไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้กดเข้าไปเลยเลยมันก็มันไม่มีการแจ้งเตือนอะไรด้วย คือถ้าไม่พูดถึงพี่ก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะมีแอปอยู่นะ